สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะปอจะมาแชร์ประสบการณ์รักษาสิวอักเสบของตัวเองค่ะเดี๋ยวปอจะขึ้นรูปสิวอักเสบให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ คือหนึ่งค่ะคนที่ผิวหน้ามันจะเป็นสิวง่ายค่ะสองคือเรื่องฮอร์โมนค่ะสามการรับประทานอาหารและก็สุดท้ายค่ะคือการพักผ่อนค่ะสาเหตุที่ปอเป็นสิวอักเสบนะคะทุกคนก็คือปอเนี่ยเป็นสิวอุดตันอยู่แล้วค่ะทุกคนด้วยความที่เรามือบอนเราก็เอาไม้กดสิวเนี่ยไปกดสิวอุดตันที่มันขึ้นมาทั้งที่มันไม่มีหัวทุกคนแล้วมันก็เกิดเป็นการอักเสบค่ะอย่างเช่นตรงนี้ค่ะทุกคนก็คือปอเป็นสิวอุดตันมาก่อนค่ะเพราะว่าปอประจำเดือนมาใช่ไหมทุกคนอ่ะสิวก็ขึ้นปอก็เอาไม้กดสิวเนี่ยไปกดสิวอุดตันทั้งที่มันไม่มีหัวก็เลยเกิดการอักเสบขึ้นมาเอง ค่ะมาถึงวิธีการรักษานะคะก็คือปอจะพูดถึงยาประเภทยาทาเนาะก็จะมีคินาเอ็มถ้าใช้เยอะนะคะจะดื้อยาได้ค่ะแล้วก็ benzac ค่ะ ส่วนวิธีการรักษาของปอนะคะคือปอจะใช้ benzac ในการรักษาสิวอักเสบค่ะสิวอุดตันก็ใช้ benzac เหมือนกันนะคะทุกคนก็คือจะใช้ทั้งสองสูตรเลยค่ะทั้ง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะปัจจุบันเนี่ยปอหน้าหายเป็นสิวแล้วนะคะแต่ก็ยังใช้อยู่ค่ะเพื่อป้องกันการเกิดสิวใหม่ค่ะอีกอย่างนะคะที่ปอปรับในช่วงที่ปอเป็นสิวค่ะคือการรับประทานอาหารค่ะปอทานของหวานของมันของทอดเนี่ยให้น้อยลงค่ะแล้วก็จะไม่นอนดึกค่ะคือจะนอนไม่เกินสี่ทุ่มครึ่งของทุกวันค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะคือปอเนี่ยเมื่อก่อนดื่มน้ำน้อยมากค่ะทุกคนปัจจุบันเนี่ยก็ปรับให้ดื่มน้ำมากขึ้นนะคะเพื่อเป็นการรักษาสิวไปด้วยค่ะ ค่ะส่วนคลิปถัดไปนะคะปอจะมาพูดถึงการใช้ benzac ในการรักษาสิวค่ะยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ปอด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ